ใครต้องการหน้าขาวใสกระจ่างอย่างเร่งด่วนภายใน 1 วัน ห้ามพลาดกับเคล็ดลับที่จะมาบอกในวันนี้ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่เรียกว่าทำง่ายๆ ทุกคนทำได้และราคาถูกมาก ยังไงฝากเป็นกำลังใจกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ หลายครั้งที่เราต้องการใช้หน้าอย่างเร่งด่วนแต่ว่า หน้าไม่พร้อมเลย มาฟังให้ดีนะครับ อันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับสูตรลับก็คือว่า หมอแนะนำว่าอันดับแรกให้ทาวิตามินซีลงไป เลือกอย่างน้อย 12% ขึ้นไปหรือ 15% ขึ้นไปถึงประมาณไม่เกิน 25% นะครับ อย่างวันนี้ตัวที่หมอใช้เนี่ยนะครับไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน อันนี้จะมีวิตามินซี 15% นะครับ แล้วก็จะมีตัวโฟลิกด้วยนี่เป็นของแถมเข้ามาในนี้นะครับ จะมีวิตามินซี 15% เป็นหลัก เอามาทา จะให้ดูก่อน ผิวหน้าตอนนี้หมอใช้กล้องสดไม่มีแอป ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ ให้ดูลักษณะของผิวก่อน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ทาวิตามินซีทั่วหน้าก่อนอันดับแรกนะฮะ เป็นวิตามินซีซีรั่มนะครับ เพื่อให้ซึมง่ายนะครับ วิตามินซีอย่างที่บอกก็คือ มันจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องหน้ากระจ่างใสขาวนะฮะ แล้วก็จะมีประสิทธิภาพในการเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ คราวนี้เนี่ยมันยังไม่เร่งเร็วพอทำยังไงให้มันเร็ว เดี๋ยวไปดูกัน หลังจากเสร็จขั้นตอนที่ 1 คือทาวิตามินซีซีรั่มจนทั่วแล้วนะครับ เราต้องการเพิ่มการดูดซึมนะฮะ หรือว่าเพิ่มความลึกของการดูดซึม ก็คือให้ทาตัวนี้นะครับ คือ petrolatum นะครับเจลลี่หรือว่าที่เราเรียกกันว่าวาสลีนนั่นเอง เอามาทา เนื่องจากวาสลีนเนี่ยมันจะมีความเป็นน้ำมันนะครับ มันจะอยู่ด้านบน แล้วก็ครอบคลุมผิวปกป้องผิว หมายความว่ามันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า occlusive effect มันก็คือจะไปทำให้วิตามินซีอ่ะมันจะโดนปิดทับเข้าไป ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่ามันจะเพิ่มความดูดซึมของวิตามินซีและเพิ่มความลึกลงไปนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพของวิตามินซีที่เราทาไปนั้นน่ะประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็ออกเห็นผลได้เร็วขึ้น ทาทิ้งไว้อย่างน้อยก็ 4-5 ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยทาทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้ ถ้ามีเวลาคืนหนึ่งอ่ะทาทิ้งไว้ทั้งคืน เดี๋ยวหมอจะลองดูนะครับ อันนี้จะทาทิ้งไว้ทั้งคืนนี่คือก่อนนอนนะ อันนี้ทาเสร็จแล้วทาทิ้งไว้ทั้งคืน เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงอ่ะตามต่อ
อรุณสวัสดิ์ครับ อันนี้เพิ่งตื่นนอนตอนเช้าสดๆเลยนะ ยังไม่ได้ล้างหน้า นะฮะ ผลก็จะเป็นแบบนี้
และนี่เลยนะครับ หลังอาบน้ำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ ใครมีความเห็นยังไง คอมเมนต์กันมานะฮะ แล้วก็มาตามคลิปดีๆแบบนี้อีกในคราวหน้านะครับ